ครับต่อไปเราจะมาทำ ลิงก์นะฮะนี่ตอนนี้ยัง คลิกไม่ได้นะครับลิงก์ ต่อไปเราจะมาทำลิงก์ครับ ต่อไปเราจะมาทำลิงก์ นะครับเราก็เมื่อสักครู่เรายังไม่ได้ปิดนะครับเรายังไม่ได้ปิดPhotoshop เราก็เอา crop เครื่องมือ crop tool นี่มา crop ตรงนี้นะครับ อ๋อผิดนะครับ ยกเลิกก่อนกด accept นะครับผมก็ crop ตรงนี้นะครับ crop ข้างบน ผิดครับผม crop ข้างล่างครับ เราจะเอาส่วนข้างล่างครับ กด enter ครับ แล้วทีนี้เราก็ ตัดใช้มีดเนี่ยตัด นะครับ ตัดเป็นส่วนๆอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็ Save for Web ครับ กด Ctrl A ครับ Save เป็น JPEG High นะครับ อ๋อเดี๋ยวครับทำลิงก์ก่อนครับในตอนนี้ทำลิงก์ Index นะครับ ที่เราจะทำลิงก์เราก็ไปดูนะครับว่า มีเทคนิคตรงนี้ครับ Index คือหน้าแรกใช่ไหมเราลองคิดหน้าแรกครับ นี่ครับ เราก็ก๊อปเอาตรงนี้ไปเลย ครับก๊อปไป เราไปเปิดที่ Photoshop นะฮะ Index ผมคลิกเมื่อเอาแสดงมันพิมพ์ลงไปเลยดีกว่า index dex.php แล้วผมก็เซฟ แล้วก็โอเค แล้วทีนี้มาดู login เข้าระบบใช่ไหมครับ เข้าระบบ แล้วก็เอาตรงแค่เมนูมาโมดูลเนี่ย มา ฟอรัมนะครับฟอรัมเราก็ไปที่ฟอรัม คือกระดานข่าวนะครับ เราไปที่กระดานข่าวลองดูนะครับว่า มียังไงบ้าง สารบัญ กระดานข่าว นี่ครับ เราก็เอาตัดเอาตรงโมดูลเลยนะครับผมใช้คัดเอาเลยละครับ แล้วก็มาเปิด Photoshop แล้วผมก็วางตรง URL ครับ แล้วก็กดโอเค แล้วผมก็ Save for Web ครับ เป็นเมนูครับ ให้ชื่อว่าเมนูนะครับ Save แล้วไปที่ Edit Part ครับ เมนูคงจะยังไม่ขึ้นเดี๋ยวผม refresh ก่อน นี่เมนูนะครับ ไม่รู้มันของเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวผมปิดไปก่อนผมเปิดใหม่ดีกว่า ปิดแล้วเปิดใหม่ดีกว่า เมนูนี่ครับ เปิดเมนูด้วย Edit Part นะครับผมก็ตัดหัวตัดท้ายเหมือนเดิมครับ ตัดหัวตัดท้าย เปลี่ยนที่อยู่นะครับ Image พอกดให้ทีนึงแล้วมันจะขึ้นเลยครับเนี่ยครับ เป็น repeat all แล้วผมก็เอามาก๊อปมาครับก๊อปมาทั้งหมด เอามาตรง header ครับ นะฮะ เมื่อกี้นี้เราเอาภาพ2มาใช่ไหมครับ ภาพ2อันนี้เราภาพ2ของอันที่แล้วนะครับเราก็มา header เอาภาพ2มาเราก็ ตรงนี้ต้องทำเป็น image ต้องทำเป็น background นะครับ B A C K G R O U N D แล้วเราลองวางตรงนี้นะครับ 1 1 1 1 1 1แล้วลองเซฟ แล้วลองดูเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บครับ นี่ฮะ มันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเราตัดเมนูออกนะฮะเราก็ เอาไอ้ที่ ไฟล์ของเมนูเมื่อกี้เนี่ย มาวางแทน111แล้วลอง save ดูครับ save ดูแล้วนะครับ มาละลิงก์ได้แล้วนะครับ ครับไปฟอรัม ยังไม่ได้เปิดใช้ครับ login ดาวน์โหลด นะฮะ ดาวน์โหลดฟอรัม กระดานข่าวนะฮะ index ถูกต้องฟอรัม ดาวน์โหลด login อันนี้ don't exist นี่ login นี่เดี๋ยวผมดูอีกที เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับลองว่าเราเขียนถูกหรือเปล่า login นี่คือเข้าระบบ นี่นะครับ เราก็ก๊อปตรงนี้เลย แล้วลองไปดูในนี้ โมดูล account นี่ครับ สงสัยว่าจะผิดเดี๋ยวผมลบตรงนี้เลย แล้วผมวางไป <coughs> แล้วลองไปเข้าใหม่กับ save นะฮะ save ใหม่ เราลองดู login ใหม่ ถูกแล้วนะครับ ฟอรัม login ถูกแล้วนะครับ index ฟอรัมเดี๋ยวดูฟอรัมกระดานข่าว โมดูล ออกเขาเป็นแบบนี้นี่ครับ คงจะไม่ผิด แล้วผมก็นี่วิธีแก้นะครับวิธีแก้สมมติว่าเราแก้ผิดเรามาที่ edit path ตรงฟอรัมใช่ไหมครับ ฟอรัมนี่ครับ ลองลบออก แล้วลอง paste ใส่ลงไป แล้วลอง save ลองไปเปิดดูสิครับ login index ดาวน์โหลดฟอรัมเหมือนเดิมครับก็เป็นอันว่าถูก แสดงว่า ตรงนี้ยังไม่ได้ตั้งกระทู้ยังไม่ได้ ปรับแต่งมันนะครับก็ ทำเฮดก็คงมีแค่นี้นะครับ